เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ด่วนเลยนะเบลเยียมเผยช็อตศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยถ่ายภาพหมู่ โอ เอช วรวนครั้งแรกแล้ว โดยการนี้ทางสโมสร โอ เอช วรวนนะฮะทีมชั้นนำในลีกสูงสุดของทางเบลเยียมเผยช็อตศุภณัฏฐ์เหมือนตาเจ้าหนูวันเดอร์คิชของเมืองไทยถ่ายภาพหมู่กับทางต้นสังกัดใหม่ โอ เอช วรวนเป็นครั้งแรกลุยฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ อย่างเต็มตัวนะ เป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะงานนี้เดี๋ยวได้ดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะได้ลงเล่นทุกนัดเลยหรือไม่ก็ฝากไปให้กำลังใจแล้วก็ไปเชียร์เจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันอีกครับ ด่วนเลยนะได้ห้าทีมทะลุเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลชายเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง แล้วโดยการนี้ได้ห้าทีมผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลชายเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองหางโจวประเทศจีนประกอบไปด้วยจีนที่เป็นเจ้าภาพเกาหลีใต้อิหร่านฮ่องกงและก็เกาหลีเหนือโดยยังเหลืออยู่อีกสามคู่ที่มีสองทีมจากอาเซียนร่วมแข่งขันพวกเขาจะลงสนามในวันที่ สิบแปด กันยายนที่ถึงนี้โดยอุซเบกิสถานพบกับทางอินโดนีเซียอินเดียพบซาอุดิอาระเบียญี่ปุ่นพบกับทางเมียนมาในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันเมียนมาและญี่ปุ่นใครจะได้มานะฮะแล้วก็อินโดนีเซียกับทางอุซเบกิสถานอินโดจะได้มาไหมงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ ด่วนเลยนะนพพลละครพลนายด่านทีมชาติไทยโพสต์ใจเปิดหมดเปลือกถึงช็อตประเด็นร้อนกับทางทีมชาติอิหร่านโดยงานนี้ทางนพพลละครพลนายด่านทีมชาติไทยได้โพสต์เปิดใจหมดเปลือกนะฮะถึงช็อตประเด็นร้อนกับทีมชาติอิหร่านในจังหวะนี้เพิ่งเป็นจังหวะเสียประตูแรกของทีมชาติไทยตั้งแต่ต้นเกมให้กับทางทีมชาติอิหร่านที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเมื่อนพพลละครพลนายด่านทีมชาติไทยส่งบอลพลาดนะฮะไปเข้าทางผู้เล่นทางทีมชาติอิหร่านกระทั่งทำให้ทีมเสียประตูเร็วล่าสุดนั้นนพพลละครพลออกมาโพสต์ขอโทษทุกคนขอรับผิดไว้เพียงแต่เพียงผู้เดียวโดยระบุแคปชั่นนะว่าขอโทษทีมชาติไทยขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับผมขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วครับก็ไปแก้ตัวกันใหม่นัดหน้ากันแล้วกันนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับเอาได้ยังไงโค้ชระรับช้างศึกยังมีข้อผิดพลาดหลังพ่ายอิหร่านตกรอบเอเชียนเกมนะ โดยงานนี้ทางอิสระศรีโตโรกุนซือทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลชายเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่เมืองหางโจวรัฐประชาชนจีนเผยหลังเกมพ่ายทีมชาติอิหร่านไปศูนย์ต่อสองทำให้จอดป้ายเพียงแค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยขุนพลช้างศึกชุดเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า นะฮะ ลงสนามทำศึกในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ก่อนจะพ่ายทีมชาติอิหร่านไป ศูนย์ต่อสอง ซึ่งหลังเกมโค้ชระเปิดใจเลยนะว่า ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณน้องๆ นักกีฬาทุกคน ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคน และก็ทีมงานเบื้องหลัง รวมไปถึงแฟนบอล เพราะทุกคนนั้นทำงานกันหนักมาก น้องทุกคนทำได้ดีมาก แต่เราเองก็มีข้อผิดพลาด เราเสียดาย แต่เรานั้นไม่เสียใจจากเกมนี้จุดเปลี่ยนของเกมนี้อย่างแรกก็คือคงจะเป็นเรื่องของข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นที่เราผิดพลาดและเรานั้นโดนลงโทษเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลถ้าเรามีสมาธิมากกว่านี้แต่แน่นอนครับเราก็ต้องนำมันกลับไปแก้ไขมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจในหน้างานที่ต้องปรับปรุงนำไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป สำหรับรายการนี้ต้องยอมรับนะว่าเรามาด้วยความไม่พร้อมและนักเตะเองก็ขาดความสมดุลในขุมกำลังและผมเชื่อว่าถ้าทีมของเรามีความสมดุลมากกว่านี้เกมนี้เราน่าจะมีโอกาสที่ดีกว่านี้สำหรับแผนการหลังจากนี้ไปเราคงต้องไปพูดคุยกันต่อว่าเราจะวางแผนอย่างไรต้องทำให้ทุกอย่างชัดเจนทั้งในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่เราต้องประสานงานกับสโมสรรวมถึงช่วงก่อนและก็ระหว่างทัวร์นาเมนต์ข้อดีจากทางสามทัวร์นาเมนต์ผมมองว่าประนั้นได้เห็นนักกีฬามากถึง สี่สิบ คนจากทุกทัวร์นาเมนต์เราได้เห็นความแตกต่างว่าใครจะได้ไปต่อและผมเชื่อได้เลยว่าเด็กทุกคนนั้นมีต่างมีพัฒนาการอย่างชัดเจนและเมื่อถึงทัวร์นาเมนต์หลักของเราอย่างศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายความเสี่ยงของการเลือกนักเตะจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยลงไปโค้ชรักคนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ เอกนิษฐ์รับบทบาทคุณครูบุ๊กถ่ายทอดความฝันสู่เยาวชนของเมืองไซตามะโดยดาวรุ่งชาวไทยรับมีความฝันอยากจะช่วยทีมคว้าแชมป์เจลีกให้จงได้ซึ่งงานนี้เอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกอุระวะเรดไดมอนด์ทีมในศึกเจลีกเป็นตัวแทนสโมสรไปร่วมโครงการคุณครูเรดเรซันเช่ซึ่งโครงการนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนประถมแห่งเมืองไซตามะโยโนะฮาจิจิในชั้นเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกโดยโครงการนี้เป็นการส่งนักเตะไปยังโรงเรียนประถมศึกษาต่างๆเพื่อทำการถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนะฮะจากนักเตะสู่น้องๆเยาวชนในเมืองไซตามะขณะที่ทางเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาจะถูกว่าซึ่งจะถูกเด็กๆเรียกว่าบุ๊กเซนเซ ได้เปิดเผยถึงความฝันของตนเองนะว่าความฝันของผมตั้งแต่เด็กแล้วคือการเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับเช่นเดียวกับการคว้าแชมป์เจลีกให้จงได้ดังนั้นแม้เราจะพบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากแค่ไหนก็ตามทีหากเรายังมุ่งมั่นกับความฝันของเราแล้วก็เราก็จะสนุกไปกับมันขอเพียงไม่ย่อท้อไม่ว่าความฝันใดๆก็ตามเราก็จะไปถึงความฝันนั้นได้อย่างแน่นอนครับเอกนิษฐ์คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปนะฮะของทางอุระวะเรดไดมอนด์นั้นจะเปิดสนามไซตามะสเตเดียม ต้อนรับการมาเยือนของโยโกฮาม่า เอฟ ซี ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ เอาเรื่องยังไงโค้ชกั้งชี้ชบาแก้วได้ประสบการณ์เกมพ่ายไต้หวันแล้ว โดยนฤพลแก่นสนเฮดโค้ชทัพชบาแก้วรับว่าทีมยังมีความผิดพลาดกันอยู่บ้างเตรียมฟื้นฟูร่างกายพร้อมที่จะลุยต่อหากได้เข้ารอบเอเชียนเกมนะโดยความเคลื่อนไหวของทัพชบาแก้วล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามแข่งขันฟุตบอลหญิงมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า นัดที่ สอง พบกับทางไต้หวันก่อนที่สุดท้ายสาวไทยจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง โดยหลังจบเกมทางด้านของนฤพลแก่นสนเฮดโค้ชทีมชุดนี้ได้เปิดเผยเลยนะว่าก่อนอื่นเลยนะต้องดีใจกับไต้หวันด้วยที่มีชัยชนะในวันนี้ส่วนไทยเองยังคงหวังว่าจะเข้ารอบต่อไปได้ซึ่งต้องรอดูผลการแข่งขันของกลุ่มอื่นในวันพรุ่งนี้อย่างที่เห็นน้องๆได้ประสบการณ์และก็ยังต้องแก้ไขหลังจากนี้ไปยังคงต้องฟื้นฟูร่างกายนักกีฬาให้มีความสดสำหรับเกมต่อไปเราต้องการจะเล่นทุกเกมให้ได้มาตรฐานมีการเล่นที่ดีต่อเนื่องและพัฒนาระดับสูงสู่เอเชียการมาในครั้งนี้เราก็หวังจะให้เข้ารอบให้ลึกที่สุดแน่นอนว่าการผิดพลาดที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้เสมอในเกมฟุตบอลเรามีการวางแผนสำหรับการครึ่งแรกและครึ่งหลังที่ดีสำหรับการฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่จะจบนะฮะรอบแชมป์กลุ่ม บี ยังคงต้องลุ้นในการที่จะเข้ารอบน็อกเอาท์จากทีมในสามกลุ่มที่เหลืออยู่ที่จะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรสู้ๆนะครับทุกๆคน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ รอบที่สามแล้วนะบิ๊กออสยื่นหนังสือถามความคืบหน้าเงินอัดฉีดบอลชายซีเกมในครั้งนี้ โดยบิ๊กออสประมุขบอลไทยสวมบทพระเอกรุดทวงเงิน สี่ ล้านกว่าบาทให้กับทางทีมบอลชายชุดเหรียญทองซีเกม สองพันยี่สิบสาม หลังผ่านมาเกือบ ห้า เดือนเต็มๆ กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติยังไร้ปฏิกิริยาแจกเงินอัดฉีดเผยส่งหนังสือทวงถามความคืบหน้าเป็นครั้งที่สามให้กกท.เรียบร้อยคาดอยู่ในระหว่างการพิจารณาภายหลังจากที่ทีมชาติไทยชุดคว้าเหรียญเงินนะฮะศึกฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชาจัดการแข่งขันจบไปตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วณ ปัจจุบันเนี่ยเป็นเวลามากกว่า สี่ เดือนแล้วนักเตะช้างศึกยังไร้วี่แววได้รับเงินอัดฉีดจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติแม้แต่บาทเดียวจึงทำให้แฟนบอลต่างวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรล่าสุดทางบิ๊กออสพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวแล้วว่าจากประเด็นที่บอร์ดบริหารกกท.ได้สั่งระงับการมอบเงินอัดฉีดให้ทีมฟุตบอลชายเนื่องจากต้องการจะให้สมาคมเพิ่มบทลงโทษแก่นักกีฬาที่ก่อเหตุวิวาทในนัดชิงชนะเลิศกับทางอินโดนีเซียในครั้งนี้ ทางสมาคมได้มีการลงโทษไปแล้วโดยแบนผู้ก่อเหตุทั้งนักฟุตบอลและก็ทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหมดเลย และต่อมาทาง เอ เอฟ ซี ก็ได้ลงโทษนักกีฬาเพิ่มเติม ซึ่งทางสมาคมได้แจ้งบทลงโทษได้ส่งให้กับทางกกทแล้ว และสมาคมก็ได้มีการชี้แจงตามที่กกทต้องการไปแล้ว คาดกันว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณา แต่ในส่วนของสมาคมทำครบถ้วนกระบวนการหมดแล้ว โดยสมาคมได้ทำหนังสือทวงถามความคืบหน้าเป็นครั้งที่สาม ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาสำหรับเงินอัดฉีดตามกฎเงินเหรียญเงินนะฮะของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยก็คือนักกีฬา ยี่สิบ คน คนละ หนึ่งจุดห้า แสนบาท โค้ชได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สมาคมได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่นักฟุตบอลได้รวมแล้วมากกว่า สี่ ล้านบาท โดยเงินดังกล่าวมีการมอบให้กับนักกีฬาที่ไปแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบสาม ตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคม โดยนักกีฬาทุกประเภทได้รับเงินทุนหมดแล้ว เว้นแต่ฟุตบอลชายที่ยังไม่ได้อยู่ที่เดียวเท่านั้นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ